สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดวงพัฒน์เป็น HR จากบริษัทไทยซินโตโกเกียวนะคะเอ่อเราจะอยู่ในนิคมโรจนะค่ะที่อยุธยาค่ะอุตสาหกรรมของเราก็เกี่ยวกับเรื่องของผลิตเครื่องจักรขายค่ะจะเป็นเครื่องจักรหนักหมดเลยเช่นพวก
ค่ะ ค่ะ
short blast foundry dust collector ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณดลพัฒน์มีตำแหน่งอะไรมาร่วม challenge กันครับ
ตอนนี้คือก็บริษัทกำลังมองหาในส่วนที่เป็นตำแหน่ง Assistant Purchasing Manager ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวให้ทางทีมงานใส่ไปก่อนนะครับ ตรงตัวเลย Assistant Purchasing Manager นะครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับ ถ้าชื่อตำแหน่งเป๊ะๆแบบนี้เลยเนี่ย จะเจอประมาณ หกร้อย กว่าคนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราใส่เพิ่มไปได้นะครับ เพื่อให้จำนวนมันกว้างขึ้น คนที่เป็น Purchase Sup มาหรือ Purchase Manager มาอาจจะเพิ่มไปได้ด้วยไหมครับ คุณดลพัฒน์
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็อยากแนะนำทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ว่าในส่วนของชื่อตำแหน่งจริงๆอยากให้เลือกเพื่อให้ตัวตั้งต้นเนี่ยมันกว้างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่พวก keyword ตัวนี้มันจะทำให้แคบลงอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
keyword มีคำไหนที่อยากได้ในใบสมัครไหมครับ หรือมี skill อะไรที่เขาต้องได้ไหมครับ
ตรงนี้อยากได้เป็นคนที่ได้ภาษาญี่ปุ่นระดับ เอ็น สาม ด้วยค่ะ
อันนี้คือจำเป็นเลยใช่ไหมคะ
จำเป็นนะคะจำเป็นอันนี้คือถ้ากรณีที่เราไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นจริงๆที่เป็นระดับ
อ่ะ
เอ็น สาม ขึ้นไปก็อาจจะได้ภาษาอังกฤษที่เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนขึ้นไปค่ะจริงๆคือส่วนมากเลยเราจะต้องเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องดีลกับทางประเทศแม่ก็คือประเทศญี่ปุ่นที่เรารับเครื่องจักรเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวแนะนำแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราเอาคนที่ได้ภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักก่อนละกันนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่พวกภาษาอังกฤษเพิ่มข้างในอีกทีหนึ่ง งั้นเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวลองใส่
ค่ะ
เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง เผื่อไปด้วยเลยละกันนะครับ อันนี้คือเป็นตัว test ที่ต้องได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นระดับ เอ็น สาม ขึ้นไป
จริงๆภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีสองแบบนะครับ คือหนึ่งเราใส่ตัวกรองแบบนี้เนี่ยยังไงก็คือต้องเจอคนที่มี test มาแน่นอนนะครับ แต่บางทีบางคนเขาอาจจะไม่ได้ใส่ผล test เดี๋ยวเราจะไปเลือกทักษะภาษาเพิ่มก็ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยแน่ๆว่าก็คือจะมี level เอ็น สอง เห็นไหมคะในนี้มานะคะอันนี้คือตาม keyword ที่เราใส่เราใส่อะไรออกอย่างนั้นแน่นอนนะคะนี่คือ เอ็น สาม นะคะ procurement soup
อันตรงนี้ก็จะเพิ่มในส่วนที่เป็นคณะในสายงานเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาทีละตัว จริงๆ ถ้าเกิดว่าประสบการณ์ก่อนประมาณนี้ครับ ถ้าอย่างคนนี้เลยเนี่ยจริงๆใช้ได้ไหมครับ มี เอ็น สาม มาอยู่แล้ว เป็น procurement มา ไปทำที่อยุธยาได้ด้วย
เป๊ะเลยหายากนะคะจะเจอแบบนี้ตามประสบการณ์ใช่ไหมคะ
หายากค่ะ <laughs> หายากจริงค่ะอืมแต่ว่าอัปเดตเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
อันนี้เป็นสองมุมมองนะคะ เพราะว่าบางคนก็คือรู้สึกว่าอะถ้าเขาไม่ได้ log in หางาน แต่ว่าถ้าเขาอยู่ที่เดิมสองปีแล้วเนี่ย ก็เป็นเรซูเม่ที่น่า approach มากๆถ้าเป็นแบบว่างานดีๆ
อืม
แบบเป๊ะๆนะคะ คือบางครั้งก็ทำงานมาที่เดิมสักพักแล้วถ้าสายเอเจนซี่นี่จะบอกเลยนะคะ บางครั้งอยากจะลองคุยดู เพราะว่าเขาก็อาจจะพร้อมที่จะ
อืม
move นะคะ เราสามารถที่จะลองคุยดูได้ค่ะ
ได้
เพียงแต่ว่าต้องใช้การ convince ประกอบกันนะคะ เป็นอะไรที่ก็เก็บไว้ได้นะคะ
ได้ค่ะเพราะปกติก็จะ search ในช่วงที่แบบเวลาเข้าสู่ระบบประมาณไม่เกินหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวเลือกนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมันจะให้เห็น candidate ที่เยอะขึ้นใช่ไหมคะหลากหลายขึ้น
อืม
แต่พอก้าวไปตรงที่เข้าสู่ระบบภายในเวลาหกเดือนเนี่ยเจอค่อนข้างน้อยมากเลยค่ะ
ใช่ บางครั้งตามประสบการณ์ค่ะ
แล้วบางคนก็คือ
เราก็เคยเจอว่าบางครั้งคนที่เรา approach เขาอาจจะไม่ได้คิดที่จะมองหางานอื่นมาก่อน แต่ว่าฟังเราแล้วก็น่าสนใจนะคะ ในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็จังหวะก็ maybe move ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากให้ทิ้ง resume พวกนี้นะคะ
ได้เลยค่ะ
ทีนี้เราอ่ะลองต่อดูนะคะ
ทีนี้อย่างที่ชี้แจงไปนะครับว่าในการหาคนถ้าได้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีสองแบบแบบแรกคือถ้าเอาแบบอยากได้คนที่มี เอ็น สาม เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง มาเท่านั้นเนี่ยก็คือใส่แบบนี้แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าขอในการใช้ชีวิตประจำวันพูดอ่านเขียนได้นะครับก็อาจจะลองลบ keyword แล้วใส่ทักษะภาษาญี่ปุ่นแบบนี้แทนนะครับจำนวนเนี่ยจะได้เจอเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
ทีมงานบอกว่าถ้าใส่ เจ แอล พี ที ไปด้วยจะเจอเยอะขึ้นนะคะ
ก็ได้ครับก็เดี๋ยวลองดูแบบนี้ดูนะครับ
ค่ะลองได้หลายแบบเลย อันนี้เล่นกับภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว ที่จริงถ้าเล่นกับภาษาอังกฤษก็จะเยอะกว่านี้เหมือนกันนะคะ Procurement Assist นะคะ
หรือว่าทีมงานลองเลือกแบบทักษะภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวดูนะครับอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วก็เห็นทางคุณดลพัฒน์บอกว่าถ้าภาษาอังกฤษก็ได้ด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวลอง
ภาษาอังกฤษได้ด้วยค่ะ
ลองเอาอีกแบบหนึ่งนะคะ
เมื่อสักครู่เป็นเทคนิคที่หนึ่งนะครับเทคนิคที่สองนะครับก็คือไม่ต้องใส่ keyword แล้วแต่ใส่ทักษะภาษาอย่างเดียวเลยนะครับ
เพราะว่าปกติ choice ของคุณดลประภัสมีอยู่ หกพันสี่ร้อย คนนะคะ ตามตำแหน่ง <laughs> ที่ที่เริ่มต้นนะคะ
เดี๋ยว
เริ่มต้นจากที่ยังไม่ได้กรองเรื่องภาษานะคะ เราจะได้เห็นพูของเราตั้งต้นนะคะ ทีนี้เรามากรองภาษาอังกฤษกันนะคะ
สักเจ็ดร้อยห้าสิบได้ไหมครับผล test
ได้ค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบได้ค่ะ
จบนอกได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อย่าลืมติ๊กไปด้วยนะคะ
แล้วก็ญี่ปุ่นเผื่อไว้ด้วยก็ได้นะครับทีมงานเพราะว่าระบบจะจับอย่างใดอย่างหนึ่งให้นะ
ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนนะคะ ที่รอดมาให้คุณดลประภัสพิจารณา ก็จะเยอะกว่าภาษาญี่ปุ่นโดยปกติอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ทางน้องคอปเตอร์แนะนำว่าให้เพิ่มคนที่ได้ภาษาญี่ปุ่นไปด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นอังกฤษหรือญี่ปุ่นนะครับ
ก็จะเป็น สองร้อย เรซูเม่ประมาณนี้นะคะ วันนี้พยายามจะโชว์เทคนิคให้หลากหลายเพื่อที่ว่าจะได้กลับไปเล่นต่อเองได้
อืม
ประมาณนี้ happy ไหมคะ คุณดลประภัส
โอเคเลยค่ะเยอะกว่าที่ search เองค่ะ
<laughs> เยอะกว่าที่ search เองนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สามารถปิด job นี้ได้นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็มีเทคนิคหลากหลายในการหาคนนะครับอย่างที่บอกว่าเทคนิคแรกใส่เป็น keyword ก่อนเราอยากได้คำไหน เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม ใส่ไปเพื่อให้เจอคำนั้นก่อนนะครับอีกแบบหนึ่งถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่อง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม มากเนี่ยก็ใส่เป็นทักษะภาษาแทนนะครับแล้วก็ keyword ก็ blank เอาไว้ก่อนได้นะครับจะเจอจำนวนเยอะขึ้นแบบนี้